สวัสดี เรามาทำตามคำท้าหรือการเล่นเกมของบีบีนะ ซึ่งแน่นอนเราเลือกเลข1ซึ่งก็หมายความว่าเราจะต้องมาแนะนำตัว งั้นขอ IC ก่อนละกัน IC ชื่อ Miriko Rika หรือจะเรียกว่าริกาก็ได้ อายุ 16 ปี OC เราชื่อเตยนะคะ แล้วก็อายุ 15 ปี อยู่ม.4 หรือเรียกง่ายๆก็คือปวช 1นั่นเอง วิจิตรศิลป์นะคะ ฝากตัวด้วยถ้าเกิดคลิปมันไม่พึงพอใจสำหรับบางคลิปนะ บางคลิปมันอาจจะดูแย่ แต่ว่าก็ทำเท่าที่ดีที่สุดแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือเสาร์หน้านี้เป็นของลิซ่ารี่ตอนจบแล้วนะ ทำใจไว้ด้วยล่ะ แต่จะพยายามไม่เอาเศร้ามากนะ เจ้าน่ารักซะส่วนใหญ่ มีใครจะขออะไรเป็นพิเศษไหม พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนมีอย่างหนึ่งที่อยากจะถามคืออยากให้เราเปิด Q&A ไหม ถ้าอยากให้เปิดก็ถามได้ ก็อาจจะเอามาทำเป็นคลิปเสียงแบบนี้แล้วก็ตอบนะ ตามนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากให้เปิดหรือเปิดตอนอื่นก็แล้วแต่พวกคุณเลยนะ เพราะว่าเราไม่ซีเรียส <laughs> เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนถามอะไรมาเยอะหรือเปล่า คงไม่มีหรอกใช่ไหม งั้นแค่นี้นะ บ๊ายบาย มีบอกแค่นี้แหละ เจอกันวันเสาร์หน้า หวังว่าคลิปจะไม่ล้มเหลว